สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ก็มีหลายๆท่านนะครับถามกันเข้ามาซึ่งก็ถ้าดูกันจริงๆนะฮะเนาะก็เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ในงวดแรกเลยนะฮะที่เริ่มมานี่ก็เข้าไปในที่ใน61นะครับแล้วเข้า61แล้วก็งวดที่แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเข้าล่างนะครับเนาะเนี่ย มา61มา6226นะครับสูตรนี้ก็คือจะเป็นในที่ในสูตรในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนกับ หลัก หน่วยล่างนะครับเหมือนกันนี่2ช่วงนะครับเนาะ นั่นแหละงวดที่แล้วก็ได้เด่นมาจากในที่ในหลักแสนนะครับแต่ละงวดมันไม่เหมือนกันนะครับต้องมาดูในที่ในฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ปี58 65 65แล้วก็ปี63นะครับโดยเฉพาะในปี58นะเหมือนกันกับในปีละ58นะครับที่เคยใช้นะครับเพราะว่ามันเนี่ย มันก็มี0 0 0 0 0 0มานะครับยาวๆเหมือนกันเลยนะครับ0 0 0แล้วก็0เนี่ย นะแล้วก็นั่นแหละในงวดล่าสุดก็มี0นะไปออกบนนะครับก็ผลที่ออกเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ ใน16 1 6 9 5 3 0นะฮะล่างก็จะเป็นในที่ใน62นั่นแหละถ้าเกิดเอา2ตัวล่างนะครับของในฝั่งนี้มานี่ก็จะได้ในตัวเด่นนะครับนะเริ่มมาจากงวดนี้เลยนะครับเนาะมี0มี0เหมือนกันแล้วล่าสุดฝั่งนี้จะมี0มาไหมนะครับซึ่งในงวดถัดมานะฮะของในปี58หลังจากที่เป็น09ก็จะเป็นที่ใน3 3 5 3 5 6 3 6 4ล่างก็จะเป็นในที่ใน98ไม่มี0นะครับหรือว่า0มันไม่มานะครับมันอาจจะเป็นในที่ใน9ก็ได้นะครับหรือจะเอาในที่ใน2ตัวล่างนี่แหละหรือจะเป็น6นะครับเนาะ แต่รอบก่อนนี่มันก็มาเนาะเนี่ยตั้งแต่ในงวดนี้แล้วนะครับเนาะ8กับ8ก็มา8มา9 9มาเหมือนกัน2ตัวล่าง0 0ก็มาอันนี้0 0ก็มา แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับ0กับ2มา0อันนี้3กับ0มา0มาละมาบน ถัดมา5กับ0มา0อันนี้1กับ6 6มาล่าง เหมือนในตรงนี้นะล่าสุดนี่0กับ9 9 9จะมาไหมนะครับงวดก่อน0 0เนี่ยเหมือน6เลยนะครับ6ก็มา6แบบเนี้ย รอบล่าสุดจะเป็น2ไหม2จะมาล่างในหลัก10ไหมมันจะเหมือนกันกับในงวดที่แล้วไหมนะครับมาดูในที่ในสูตรนี้แล้วกันนะครับปี58ตรงนี้นะครับก็จะเป็น92ถัดมาเป็น3 3 5 6 3 6 4 ล่างเป็น 98 นะครับมาช่วงของปี 65 ปี 65 919 นะครับ 919 58 ถัดมาเป็น 658 658 นะครับ 642 ล่างก็จะเป็นในที่ใน 09 นะครับแล้วก็ถัดมานะฮะตรงนี้เนาะก็จะเป็นนะครับ 4314 นะครับก็จะเป็น 3 3 1 นะครับแล้วก็ 5 8 3 เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน 42 ถัดมาตรงนี้นะครับ ในปี 63 นะครับ 2838 ข้างล่างนะฮะถัดมาก็จะเป็นในที่ 50 506 404 นะครับล่างก็จะเป็นในที่ 40อันนี้ในงวดที่แล้วเนาะก็จะออกไปในที่ 1 6 9 5 3 0 นะฮะล่างก็จะเป็นในที่ใน 62โอเคนะครับเนาะก็เท่าที่ดูแบบเนี้ยนะครับหรือว่าในรอบเนี้ยจะมี4นะครับแต่รอบที่แล้วนี่มัน9มันก็มาเยอะเนาะมี9มี9 9อันนี้ไม่มีมันก็ไม่มา9เนาะแต่รอบนี้นะครับมี4เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น6 4ช่วงนี้ก็มี4นะครับแล้วก็มา4อีก4 2นี่ก็มี4 2นะครับแล้วก็0 4 4 0หรือว่ามันจะเหมือนกันกับในงวดนี้นะครับในงวดที่ออก50นะครับตรงนี้ก็เป็น50เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็น05นะครับแล้วก็เลยมาออก05รอบนี้มันก็มีอยู่2ตัวนะครับก็คือ42 42นะครับแล้วก็40นี่นะฮะรอบนี้หรือว่าจะติด40นะครับแล้วก็42ไว้นะครับ42 24ก็ไม่แน่นะครับ2ถ้า2มาอาจจะเป็น2อาจจะเป็น42ก็ได้นะครับหรือจะเป็น24ล่างเพราะว่านั่นแหละถ้าดูแบบนี้นี่ อาจจะเหมือนในงวดที่แล้วเนาะเนี่ย0มา0 0มาหน่วย0มา10 6มาหน่วย6มา10รอบนี้2มาหน่วย2อาจจะมา10ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะที่มันจะออกในที่ใน24ใครชอบก็ลองนำไปติดลองนำใจไปจับไว้แล้วกันถ้าจับดูเปรียบเทียบเหมือนในสูตรนี้เท่าที่ดูแล้วนะครับก็คือ จะ เอาในหลักร้อยนะครับเอาในหลักร้อย มาเป็นเลขเด่นงวดล่าสุดก็คือใน6กับ5นะครับทำไมถึงเอาใน6กับ5นะทำไมถึงเอาหลักร้อย2งวดก่อนนะครับมาเป็นในเลขเด่น เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ก็ต้องไปเปรียบเทียบกันกับในช่วงนี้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 แล้วก็ทุกๆช่วงนะครับถ้าเอาในหลักร้อย 8งวดนี้นะครับก็ต้องเป็นในที่ใน8 8กับ0อ่ะนี่มา0บน0ล่างนี่เห็นไหมครับมาแล้วเลขเด่น ส่วนในช่วงนี้ เอาหลักร้อยเนาะ4กับ5อ่ะนี่มา4เนี่ยเห็นไหมครับ นี่มาล่างเลยอันนี้ก็มาล่าง แล้วก็ในตรงนี้นะครับเอาในหลักร้อยก็เป็น6แล้วก็9 6กับ9อ่ะมา9นี่มาล่าง นะครับแล้วก็หลักร้อยงวดก่อนหน้า2งวดนะครับ3กับ8 3กับ8อ่ะมา8เนี่ย เพราะว่าจับช่วงทั้งหมดเนี้ย ช่วงล่าสุดมันก็ต้องเอาหลักร้อยเหมือนกันนะครับ2งวดก็จะเป็น6แล้วก็5ไม่งงนะครับเนาะ ส่วนตัวที่มาจับเลยนะครับก็คือจะนำนะครับนำในงวด ก่อนหน้านะครับเนาะ ถ้าเป็นล่าสุดก็ต้องนำ3กับ0จับบวกกันนะครับ3บวก0จับบวกกันแล้วก็ลดแต้มนะครับอ่ะลองดูนะครับเนาะเนี่ย เราดูในงวดนี้นะครับได้เด่น0มาแล้วเนาะ0มาจากนี้ก็นำหลัก10นะครับ2ตัวบนจับบวกกันงวดก่อนหน้านะครับ ก็ได้6เนาะนะ6 5 4อ่ะลดแต้มเนี่ยลดมา3แต้ม นะครับก็จะได้แล้วนะครับเนาะ4เนี่ยเนาะเดี๋ยวเขียน6 5 4เดี๋ยวเขียนนะฮะเนาะเนี่ย8 8กับ0 8กับ0ในช่วงนี้อ่ะ8เอาไปเขียนพี่8กับ0เนาะนี่หลักร้อยแล้วก็ตัวที่จะมาจับมันจะได้6คู่นะครับสูตรนี้ตัวที่มาจับเลยก็คือนำหลัก10 2ตัวบนนะครับงวดก่อนหน้านะจะมาหาในงวดนี้6บวกได้6เนาะ5บวกกับ1ก็ได้6นะครับ6ลดแต้มไป5 4นี่ครับก็ได้4 0อันนี้ทำเหมือนกันเลยนะครับเนาะหลักร้อย ก็ได้5กับ4นะครับเนาะ2งวดก่อนหน้า4 5 6คู่เนาะก็นำ2ตัวบนนะครับรอบนี้2ตัวบนอันนี้ก็ต้อง2ตัวบนนะฮะก็ได้3นะ9บวกกับ4ได้3ก็ได้3ลดแต้ม2 1อ่ะก็มา นะฮะ ลองดูในช่วงนี้นะครับเนาะ หลักร้อยก็เป็น6กับ9นะครับ6แล้วก็9ตัวที่มาจับเลยก็นำ2ตัวบนนะครับจับบวกกัน1บวกกับ9เป็น10นะเป็น0ลดแต้ม0 9แล้วก็8อ่ะมาไหมครับนี่มา0 9 9 0แล้วก็ในช่วงนี้นะครับช่วงปี58นี่แหละที่มันคล้ายๆกันนะก็นำหลักร้อยนะครับ3กับ8นี่แหละมาเป็นในเลขเด่นนะครับหลักร้อยงวดก่อนหน้า2งวดนะครับ6คู่เท่านั้นนะกำลังพอดีเลยนะครับไม่มากไม่ไม้ก็2ตัวบนนะครับ0บวก0ก็ได้0นะครับ9 8เนี่ยลดแต้มนี่ก็มา8 9เนี่ยสังเกตว่ามันมาล่างล่างนะครับล่างล่างแสดงว่าในงวดล่าสุด จะมาล่างไหมนะครับซึ่งเท่าที่ดูนะครับก็จะได้ในหลักร้อย6แล้วก็5นะครับตัวที่จะมาจับเลยนะฮะเราก็จะนำใน2ตัวบนจับบวกกัน3บวกกับ0นะครับได้3แต่ละงวดจับไม่เหมือนกันเด้อนะครับเนาะก็จะเป็น3 2 1อ่ะได้6คู่นี้นะครับ ก็อาจจะเผื่อมันจะคาดเคลื่อนนะครับเผื่อมันคาดเคลื่อนเนาะเห็นสีมันเยอะๆนะครับเห็นสีเยอะอ่ะอาจจะเพิ่มแต้มไปนะครับอาจจะเป็น6 4หรือ5 4นะผมเชื่อว่าก็ขอให้มีในนี้แล้วกันนะครับซึ่งมันก็มาล่างเยอะนั่นแหละนะครับเนาะยังไงก็ติดไว้ใน2ตัวล่างแล้วกันนะครับหรือนำไปตัดกับเลขดับเนาะเลขดับก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะสำหรับที่ในสูตรที่1นะดับหน่วยนะครับยังไงก็อาจจะเป็น2นั่นแหละนะอาจจะเป็น2 2 5ไหมหรือ26นะครับก็มันออกเลขเดิมได้ไหมได้30ก็ยังออกมาเลยนะฮะแต่30มันเว้นเนาะเว้นมางวดหนึ่งนะฮะรอบนี้ก็อาจจะผมว่าเท่าที่ดูปี58นะครับไม่น่าจะมี0เนาะนี่แหละนะครับก็ลองนำไปติดนำไปจับไว้แล้วกันนะครับซึ่งในปกสลากก็เท่าที่เห็นนี่มีเลข2ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย อาจจะออก16ก็ได้นะครับเนาะ0330เนี่ยยังออกมาเว้นมางวดหนึ่งนะครับรอบนี้จะ16ออกมาก็อาจจะออกได้นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครที่ชื่นชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะแต่เท่าที่ดูก็ เด่น4ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ ถ้า4มานะครับ4มาคู่กันกับเลขคู่แล้วกันนะครับเนาะ46เนี่ย42เนี่ยอันนี้ก็42เนี่ย40เนี่ย เหลือ4ไหนมันอาจจะออกมาในที่ใน46เหมือนเดิมก็ได้นะครับเนาะเนี่ย42มันจะออกมา2รอบเลยนะครับ40ก็ออกมา2ครั้งนะครับเนี่ยในงวดเดียว42 2ครั้งเหลือ4664นะครับก็ลองซื้อติดไว้ล่างแล้วกัน แต่อย่าลืมกลับหัวนะครับเนาะ6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะคนจะถูกซื้อแค่64ก็ถูกนี่แหละนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ